ชวนเพื่อนกินผักพริกอีกแล้วค่ะ เพื่อนๆจะได้กินผักเยอะๆเนาะปาริดาพาเพื่อนกินอะไรก็ไม่รู้ ต้องชวนเพื่อนกินผักแล้วตอนเนี้ย เนาะ กินผักกันเยอะๆ ผักสดมั่งผักต้มมั่ง มาเพื่อนๆมาทานข้าวเย็นกับปาริดานะคะ เดี๋ยวนี้จะเน้นพยายามเน้นผักค่ะ เน้นผัก พาเพื่อนๆกินไอ้ของผัดของอะไรก็ไม่รู้เยอะๆเลย ตอนนี้ก็จะชวนเพื่อนมากินผักน้ำพริกนะ ฮะ อืม นี่แหละของแซ่บตลอดกาลของปาริดาชีวิตจริง อ้าว กาดดองนี่อร่อยสุดๆ เราจะกินทีหลัง <laughs> โอ้โหโทษโทษ โอ้น้ำลายพุ่ง <laughs> เราจะกินทีหลัง เพราะถ้าเราจับผักกาดดองแล้วเราจะ กินผักอย่างอื่นไม่ได้ อืม อาหารหลักเนาะ ที่ คนโคราชอย่างปาริดาเนี่ยกินกินได้ทุกวัน ทุกวันทุกเวลา อืม นี่คืออร่อยอร่อยสุดๆอร่อยสุดๆเนาะ ใครจะชอบกินอะไรปาริดาไม่รู้นะ แต่ปาริดาเนี่ยเจอแบบนี้โอ้โหคือ สุดๆ อันนี้คือเป็ดเป็ดพะโล้เรา ก็มีเยอะ เนาะก็ ส่วนที่เหลือจากกินกับบะหมี่ อืมมากินเป็น อืม มากินคู่กับผักเลย อืม อร่อยมากๆ <coughs> นะ เพื่อนๆจะได้อยากทานผักไงคะ อืม กินอยู่อย่างไทยๆ คนไทย เลี้ยงง่าย เดี๋ยวปาริดาก็จะกินมะเขือต้มให้หมดซะเดี๋ยวนี้ นะ เนาะ ตอนนี้ก็ คลิปมันจะยาวไป ลาเพื่อนๆไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวปาริดากินต่อนะ ขอบคุณมากๆที่มาเยี่ยมชม ขอให้เพื่อนๆได้ซึมซับความสุขความเพลิดเพลิน อาหารไทยๆพื้นๆง่ายๆอืม เนาะ โอเค เจอกันคลิปหน้านะคะ Thanks so much my friend. Thanks for your support. See you next video. Very nice weather. <laughs> Bye bye.